แกเห็นคุณจัง เออช่างแม่งเถอะ ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งพ่อ จับได้แล้ว โอ้ไม่นะพ่อไม่ ดูสิว่าพ่อทำมันพิกช็อต
ได้โปรดลูกชาย
เขย่ามันเลยหนุ่มๆ พ่อแย่ลงในการต่อสู้ รับบางส่วนรักพ่อที่ดีที่สุด
โทษทีลูกชาย
คูณนี่มันเยอะเหลือเกินที่ฉันเห็นนะนี่มันชักจะสนุกแล้วสิ พ่อแท็กไม่เก่งจริงๆนะพ่อ เอาล่ะพ่ออย่าหนี นะโอ้ยวะไอ้พ่อ
ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่
ปัดที่ฉันวิ่งหนีตอนนี้สิฟ้าพร้อมหรือยังนะฉันไปแล้ว แน่เสีย
ฉันขอโทษทีนะพวกเอ๋ย ฉันไม่อยากทำร้ายนายจริงๆเลย ลูกชาย